สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราพูดเรื่องปากกากัน ปากกาตัวนี้เป็นปากกาของยี่ห้อ Artifact นะครับ แบรนด์ของสยามนี่เองนะครับ ตัวนี้เป็น Artifact นะครับ เป็นรุ่น Trinity ครับ คือเป็น all in one 3 in 1 ครับ 3 in 1 1 นะครับ คือข้อดีของรุ่นนี้จะมี2 generation ที่ผมหยิบมาให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องแพ็กเกจครับ ผมขอขยับแล้วก็ตัวนี้เป็นหมึกของเขาเดี๋ยวค่อยมาดูกันนิดนึงแล้วกัน ตัวนี้จะเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือรุ่น นี่เห็นไหมครับ ความแตกต่างระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่นพิเศษ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ นี่พิเศษยังไงผมจะบอกว่าพิเศษคือตรงนี้ นี่ไซส์จะไม่เหมือนกันนะ พวกนี้เป็น all in one หมายความว่าอะไร ผมหมุนให้ดูก่อนแล้วกันนะ นี่หมุนปากกาดำเห็นไหมครับ หัวดำหัวแดงปากกาแดงครับ ตัวนี้สีแดงครับ ขอโทษครับ ปากกาดินสอกด นี่ ตัวนี้สีน้ำเงินเห็นไหมบุสีน้ำเงินนะ แล้วก็ตัวนี้วิธีการใช้ดินสอกดนะ ก็กดแบบนี้เข้าไปข้างในเห็นไหมกดตึ๊บตึ๊บตึ๊บเสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเบื้องต้นว่าลักษณะเป็นปากกาแบบนี้เลเซอร์ฟอนต์ก็สวยนะครับ ฟอนต์มาตรฐานแล้วก็สวยทนทนครับ ใช้เครื่องเลเซอร์ 3 ล้านบาทนะครับ ตัวนี้เป็นเลเซอร์จิวเวลรี่ ตัวนี้คือลักษณะปากกาของตัวของ Artifact นะครับ นี่ความสวยงามของจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยนะครับ อ่ะกับอีกแบบหนึ่งคือจะเป็นรุ่นนี้นี่ รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 4 5 สีนะครับ มีหลายสีให้เลือกแต่ว่าตัวนี้สีที่รับความนิยมคือสีดำและสีเงินเนี่ยตัวนี้ครับ สีเงินและแหนบเงินตัวนี้ได้รับความนิยมสูง เพราะว่าตัวไซส์จะเล็กกว่านะครับ เป็นสัตว์ตัวนี้สีแดงเห็นไหมครับหมึกแดง ดินสอกดแล้วก็หมึกน้ำเงินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสามารถใช้หมึกตัวหมึกเติมได้คือแบบนี้คือหมึก Trinity หมึกเติมนะจะเป็นแท่งเล็กๆเนี่ยครับ ตัวนี้แท่งนี้สามารถใช้อะไรได้บ้างผมบอกว่ามีตัวเลือกคือยี่ห้อนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือของตัว Rotting นะครับส่วนว่าผมเดินไปเดินมาแล้วหยิบไปวางไว้แถวนี้เดี๋ยวผมหาให้นะครับ คือเทียบเท่าได้นะครับได้2แบรนด์คือแบรนด์ของ Rotting คือของฝรั่งเศสครับแบรนด์เยอรมนีครับ แต่ว่าแบรนด์ของเยอรมนีนะครับขอโทษครับ Rotting คือเยอรมนีครับนี่ฝรั่งเศสครับ ตัวนี้นะครับไซส์ที่มันแตกต่างกันระหว่าง2รุ่นนี้ครับอย่างแรกก็คือว่า ตัวนี้จะใหญ่กว่า ตัวนี้จะเล็กกว่า แล้วตัวนี้สามารถเปิดปลอกใส่ข้างบนได้ด้วย ใส่เหมือนปากกาหมึกดินสอกดธรรมดาเลย แต่ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ต้องใส่ นี่แบบนี้ครับ ใส่ข้างบนแบบนี้แหละ ใส่ข้างบนไม่ได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะตันต่างกัน นี่คือจุดต่างกัน เนี่ยเดี๋ยวจุดต่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คือเป็นยางลบนะครับ นี่คือจุดต่างกันนะครับ นี่ต้องใส่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ใส่ข้างบนไม่ได้นะครับ มีหัวหมุนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไซส์ที่จุดหลักๆครับ คือเรื่องของน้ำหนัก นะครับสองรุ่นนี้ต่างอะไรกัน ต่างที่น้ำหนักครับ 22.5 คือเบามากเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ 19 เอง ยิ่งเบาใหญ่ครับ เพราะตัวนี้เป็นถึงว่าผมบอกว่า 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดแล้วครับ เพราะเบามากนะครับ ก็คือถ้าเป็น all in one ก็จะมีปากกาอะไรมั่ง ตัวเลือกก็จะมีปากกาคอร์สซึ่งราคาคอร์สจะแพงมากเลยนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเป็น Artifact แล้วตัวที่ 3 ให้เลือกก็คือเป็นของ Pentel Pentel ก็ราคาสูงอยู่นะครับ เป็น all in one เป็นปากกา 3 in 1 นะครับ แล้วก็ผมใช้วัดดูไซส์ขออนุญาตหยิบเวอร์เนียก่อนว่าไซส์ตัวเนี้ย เวอร์เนีย0นะครับ ไซส์ที่มาตรฐานนะครับ ตัวนี้ที่จับนะครับอยู่ที่ 8.8 มิลนะครับ ถ้าตัวด้านบนนะครับอยู่ที่ตัว 9.6 นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ ตัว 8.7 เห็นไหมครับ แล้วข้างบนนะครับอยู่ที่ 8.5 เพราะว่าเป็น 8.6 นะครับ 8.5 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะมันทรงตรงนะครับ แต่ตัวนี้ด้านข้างบนจะใหญ่กว่านะครับ แล้ววิธีการเปลี่ยนไซส์หมึกทำยังไง นี่ หมุนออกมาดึงออกมานะครับ ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ ดึงมาทั้งคู่เหมือนกัน นี่คือไส้ในจะเป็นแบบนี้นะ แล้ววิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็คือสมมุติตัวนี้เป็นหมึกสีอะไรหมึกสีแดงเนี่ยเขาเขียนว่าหมึกแดงนะ เนี่ย multifunction นะครับ Artifact หมึกแดงนะ เราก็ถอดหมึกแดงออกวิธีถอดนะครับ ก็คือดึงเข้ามาตรงๆนะครับ ตัวนี้หมึกเห็นไหมครับ แล้วก็ใส่เข้ามาตรงๆอย่างนี้ดันเข้าไปข้างในเนี่ยครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงๆเนี่ยครับ กดให้ลงตรงๆปุ๊บก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้สามารถใช้หมึกตัวของตัว Rotring ได้นะครับ เพราะไซส์เท่ากันมาตรฐานทั่วโลก นี่วิธีการดึงครับ ก็จะดึงแบบนี้นะครับ เราก็จะหมุนให้ดู แล้วก็วิธีการใส่ก็ ใส่เข้าไปข้างในแบบนี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว หมุนคือหมุนแบบนี้ครับ ไส้มี3ไส้ all in one ครับ ตัวนี้เป็น3ไส้หมึกเต็มนะใช้ได้นานพอสมควรเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไส้มันเล็กนะครับ คือมันเต็มไส้มันแน่นอ่ะมันแน่นนะ แต่ว่าถามว่าจะสู้ ด้ามที่มันเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า ผมว่าสู้มันไม่ได้นะครับ เพราะนั้นใหญ่กว่า ตัว body มันใหญ่กว่านะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ผมจะทำให้ดูว่าวิธีการเปลี่ยนหมึกจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็วิธีการหมึก ถามว่าเขียนดีหรือเปล่า ผมตอบว่าเขียนดีลื่นครับ เพราะส่วนมากหมึกตัวนี้เป็นของ Made in Germany นะครับ แล้วก็ Made in Japan มั่งแล้วแต่รุ่นนะครับ ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นของล็อต Made in Japan นะครับ แล้วก็สับกันแบบนี้นะครับ เขียนลื่นนะครับ เอาว่า เขียนลื่นจริงๆนะ เวลาเขียนปุ๊บเราจะรู้นะครับ ว่ามันลื่น บางอันมันจะไม่ลื่นเนี่ย แบบนี้มันจะลื่นจริงๆนะ เนี่ยมันจะลื่นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยเนาะ แล้วก็ดินสอกดก็สามารถใช้งานได้ดินสอกดตัวนี้เป็น 0.5 นะ ผมบอกไว้ก่อน วิธีการใส่ก็ยังใส่ที่ปลายเหมือนเดิมนะครับฮะมันใส่ยากกันนิดนึงหน่อยนะ เพราะมันเป็น all in one เนาะ ไม่เป็นไร ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวปากกา ขอ Artifact นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์สยามนะครับ เมืองไทยเราเองนี่เองแหละของสยามวลาครับ นะ เราก็ สามารถ ส่งคำถามมาได้ เดี๋ยวผมจะตอบได้จะตอบให้นะครับ เพราะว่าอยู่วงการนี้มา 19 ปีจะ 20 ปีเต็มๆแล้วนะครับ จะ 20 ปีนะครับกับปากกาเนี่ยครับ ตั้งแต่เราทำมานะครับ ก็ มีคำถามอะไรส่งมาได้นะครับ เราทำปากกาของมองบังเยอรมนี ลามี่เยอรมนี ปาร์เกอร์ ฟรานซ์ฝรั่งเศสครับ แล้วก็มีคอส USA นะครับเชฟเฟอร์ USA ครับ แล้วก็มีตัวของ Pentel Japan นะครับนี่คือปากกาหลักที่เรา ดูแลการให้บริการมายาวนานมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ